สวัสดีครับ ชื่อเรืออากาศตรีปิยพงษ์วงศ์ปิยกุลครับ เป็นนักบินแบบ Boeing 787 แล้วก็แบบ Boeing 777 บินได้ 2 แบบครับ ของบริษัทการบินไทยครับ มันเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย วันนั้นน่าจะแพ้ 2-1 แต่เราอยู่ในสนามแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ายังไง คือในใจคิดว่าเดี๋ยวจะประกาศต้อนรับนิดนึงแหละ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นไวรัลหรือว่ามันจะดังอะไรไปขนาดนั้น
ผมกัปตันนะครับ ขอต้อนรับนักฟุตบอลทีมชาติไทย สตาฟโค้ชและทีมงานทุกท่านเดินทางกลับประเทศไทยบ้านเรานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทุ่มเทสุดหัวใจให้กับแมตช์การแข่งขันเมื่อคืนนะครับ ขอขอบคุณกองหลังทั้งสามนะครับ อดิศร พรรษาเฉลิมพงษ์ที่คุมหลังชุดนี้ให้เสียประตูยากนะครับ ขอบคุณกองกลางทั้ง 5 คนครับ ทิสตอง สรวัตร ธีรทร ธีรพัฒน์ แล้วก็ปกเกล้าครับคนยิงประตู ขอบคุณหน้าเป้าอย่างธีรศิลป์นะครับ รวมถึงชนาธิปที่สร้างสรรค์โอกาสสวยๆหลายครั้ง ขอบคุณตัวสำรองคุณภาพครับศิโรจน์มงคลนูรูนกำพลศิวรักษ์ พุทธินันท์มานูเอล วัฒนาพีรดล บดินทร์อดิศักดิ์ สุภโชค คุณได้แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ บนผืนหญ้าสีเขียวนอกแผ่นดินแม่ คุณคือความภูมิใจของเราครับ ความภูมิใจของคนทั้งประเทศ ขอขอบคุณจริงครับ
โอ้ลงมาปุ๊บทุกคนก็มาทักเลยพี่แพทดังแล้วพี่แพทดังแล้ว ตื่นมาอีกที Facebook แตกไปแล้ว <laughs> เรียบร้อย อีกวันหนึ่งก็บริษัทเรียกเข้าเลยว่าสื่อมาเพียบเลย มีคนมาขอสัมภาษณ์เพียบเลยทุกสำนัก มาติดทีมชาติจริงๆ ตอนอายุ 45 อยู่กรุงเทพคริสเตียนก็เตะฟุตบอลก็เป็นตัวโรงเรียนเข้าในเรืออากาศก็เป็นนักบอลโรงเรียนมาตลอด จุดพลิกผันคือตอนที่อยู่การบินไทยเขามีกรีฑาและวิสาหกิจไปแข่ง4คูณร้อยอะไรเงี้ยครับดันได้เหรียญทอง เริ่มขยับขึ้นไปอีกนิดเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยในนามบริษัทการบินไทย ก็ได้เหรียญทองอีก เริ่มขยับไปเป็นชิงแชมป์เอเชียแล้วได้เหรียญทองแดง 2016 แข่งชิงแชมป์โลก 100 เมตร ตกรอบรอง แต่เป็นสถิติส่วนตัวที่ดีสุดหรือว่า personal best 11.23 ตอนนั้น ตอนไปวิ่งคนชอบบอกว่าเฮ้ยทีมชาติโอ้ทีมชาติบอกผมไม่ใช่ทีมชาติ ผมเป็นแค่ตัวแทนประเทศไทย แต่มีธงติดหน้าอกเขียนตรงหน้าอกว่าไทยแลนด์แค่นี้เอง แต่คิดว่าถ้าเราขึ้นชื่อว่าทีมชาติไทยจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหน วันหนึ่งที่สมาคมสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทยเนี่ย ประกาศหลังจากที่ชมพู่ได้เหรียญมาเขาก็จะมาสร้างทีมก็เลยเอาลองดูโดยที่ตอนแรกเขาประกาศต้องการแค่1คนด้วยผู้ชาย อาจจะเป็น two man ผมก็เข้าไปคัดผลออกมา ที่1คือดอนที่2คะแนนก็คือผม มันดีอยู่อย่างเดียวคือว่าพูดได้ว่าเป็นทีมชาติ <laughs> นอกนั้น เป็นการแบก คือพอเป็นทีมชาติแล้วคุณไม่สามารถทำตัวเละละได้ <laughs> คุณต้องเป็นทีมชาติที่มันเจ๋งจริงๆ ถึงเรียกว่าทีมชาติได้กันนี้เราก็ได้ปลดล็อกคำพูดแล้วว่าเราสามารถพูดได้ว่าเราเป็นทีมชาติไทย แต่ความรับผิดชอบเนี่ยเอามาอยู่บนหัวแล้วจริงๆ คือคุณต้องทำร่างกายทำ performance ให้สมกับเป็นทีมชาติ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทการบินไทยแหละครับที่สนับสนุนนักกีฬาเสาร์อาทิตย์ที่นักกีฬาหยุดพักเราก็ไปบิน หรือว่าเรามีอีเวนท์ที่แข่งขันเนี่ยขอไม่บินแล้วก็ขอมาบินตอนที่เราว่างอย่างนี้ได้ไหมเขา ก็จัดให้ มันเริ่มต้นที่ศูนย์ทุกคนยกเว้นปีเตอร์ที่เป็น pilot ที่เขามีประสบการณ์จาก Youth โอลิมปิกมาแล้ว bobsleigh เนี่ย3คนข้างหลังเนี่ยคือหน้าที่ push ไปให้เร็วที่สุด เราต้องมีเทคนิคในการ push เราต้องมีทีมเวิร์ก1 2 3 แล้วไปพร้อมกัน ซึ่งการไปแข่งขันเนี่ยทำให้เราได้ประสบการณ์มาก ๆ ว่า เฮ้ยโอ้ยตัวนี้มันต้องนั่งพร้อมกันนี่ว่า ผมกระโดดเข้าไปปุ๊บ ต้องรอให้วุฒที่เป็นเบอร์ 3 กระโดดเสียบเท้าเข้ามาก่อน เพื่อให้เขาได้ตำแหน่งของเขา แล้วก็ให้เบอร์ 4 เนี่ยเสียบเข้ามาแล้วลงไปพร้อมกันเพื่อให้แรงต้านกับพื้น ในครั้งเดียวให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะให้ความเร็วไม่ตกให้ไปข้างหน้าประมาณนี้มันจะเป็นเริ่มมีเทคนิค ที่ได้เรียนรู้มาระหว่าง season เนี่ยเรื่อยๆ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยช่วยเหวี่ยงหน่อย ช่วยเข้าโค้งเพื่อให้มีแรง คือจริงๆแล้ว มันอยู่นิ่งๆ แต่ความอยู่นิ่งๆเนี่ยมันยาก เราก็จะรู้ว่าตรงไหนที่เป็นเขาเรียกเป็น drag หรือตรงไหนที่เป็น aerodynamic บางทีว่าคนเนี้ยหัวสูงเกินไป หรือว่าคนหน้าต่ำไปทำให้ air flow มันไม่ดี เราก็จะรู้ว่า flow ของอากาศเนี่ยมันจะค่อยๆ move ลงไป ถ้าคนหน้าต่ำคนหลังสูง มันก็จะมาชนทำให้เกิด drag เพราะว่ากีฬานี้มันแค่เสี้ยววินาทีก็มีความหมายเราก็จะอาจจะจัด position หรือมานั่งดูว่าเฮ้ย position นี้เฮ้ยของพี่ถูกปะวะเฮ้ยดอนดูหน่อยดิอย่างเงี้ยคิดว่าคิดความเห็นยังไง แล้วเราก็จะมาแชร์ข้อมูลกัน คือผมก็สอนเด็กๆอะครับ เอาเรื่องการบินมาสอนว่า you play safe ได้ แต่ถ้า you play safe เกินไปอะมันก็จะไม่ได้อะไร แต่ถ้า you play safe น้อย you ก็จะมีอุบัติเหตุ อุบัติการณ์หรือว่าถึงแก่ชีวิต you ก็ต้อง play อยู่ตรงกลางเนี่ยแหละ ในกราฟตรงกลางเนี่ย you เก่งมากขึ้น you ก็ play safe น้อยลง มี risk มากขึ้น แต่วันนั้นน่ะที่เป็นสนามแรกของเราเนี่ย you ต้อง play safe มากๆ เพื่อให้มันไม่ถึงมีอุบัติเหตุ แต่เราก็ไม่ได้ play safe เกินไปที่จะได้ผลการแข่งขันที่ห่วยเกินไป เราก็จะอยู่กลางๆ โอลิมปิกก็อยากไปไหมอยากไปแต่ก็เราก็ไม่สามารถ control อะไรได้ยกเว้น control ตัวเองณปัจจุบันถามว่ามันจะไปถึงได้ไหมตอบไม่ได้ แต่ถ้าทำดีที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่น่าเสียใจเพราะคะแนนที่สะท้อนจากฤดูกาลที่แล้วมันก็จะสะท้อนกับฤดูกาลนี้ว่าเราใกล้เคียงแน่ๆ ก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดความฝันกับความเป็นจริงต่างกันแค่การลงมือทำแค่นั้นเอง